ประเทศไทยกำลังก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การวางรากฐานเพื่อพัฒนาประเทศให้มีความยั่งยืน โดยกำหนดให้มียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เป็นแนวทางเพื่อสอดรับกับสถานการณ์ด้านแรงงาน เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ภาคธุรกิจทั้งนายจ้าง พนักงาน และสถานประกอบกิจการต้องมีการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์รัฐบาลจึงเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในสภาวะการปัจจุบัน จึงได้จัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพแห่งชาติ หรือ กพรปช กำหนดขึ้นภายใต้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศณวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีองค์ประกอบคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นรองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นรองประธานกรรมการคนที่สอง และผู้บริหารในส่วนราชการต่างๆ เป็นกรรมการ โดยมีตำแหน่ง ยี่สิบสาม หน่วยงาน ผู้แทนสภาองค์การนายจ้าง และผู้แทนสภาองค์การลูกจ้าง หน่วยงานละสองคน และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่เกินสามคนโดยมีอำนาจหน้าที่กำหนดนโยบายและแนวทางในการพัฒนาแรงงาน และประสานการฝึกอาชีพของผู้อยู่ในกำลังแรงงาน ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนการปฏิรูปประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายของรัฐบาล และสภาวะการทางเศรษฐกิจและสังคม ประสานแผนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ระหว่างระบบการศึกษากับระบบพัฒนากำลังแรงงานของทุกหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อเป็นข้อมูลด้านกำลังแรงงานให้รัฐบาลกำหนดทิศทางในการพัฒนาประเทศต่อไป และกพรปช ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงาน และประสานการฝึกอาชีพจังหวัด หรือกพรปจ มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน มีองค์ประกอบคือหน่วยงานราชการ สิบเจ็ด หน่วยงาน หน่วยงานภาคเอกชน สาม หน่วยงาน และผู้ทรงคุณวุฒิ แปด คน แบ่งเป็นด้านการท่องเที่ยว หนึ่ง คน ด้านการศึกษา สาม คน และด้านการเกษตรอุตสาหกรรมและบริการ สี่ คนโดยมีอำนาจหน้าที่ศึกษาและรวบรวมข้อมูลด้านกำลังแรงงาน จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อวิเคราะห์สิ่งที่ต้องการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานในภาพรวมของจังหวัด ทั้งส่งเสริมสถานประกอบกิจการ และองค์กรในภาคเอกชน ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนากำลังแรงงานของจังหวัดจังหวัดบุรีรัมย์มีประชากรกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคน มีวัยทำงานอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปกว่า เก้าแสนคน เป็นกำลังแรงงาน หกแสนเก้าหมื่น คน เป็นผู้มีงานทำ หกแสนห้าหมื่น คน โดยอยู่ในภาคเกษตรกรรม สามแสนเจ็ดหมื่น คน และนอกภาคเกษตรกรรม สองแสนเจ็ดหมื่น คน การพัฒนาทักษะกำลังแรงงานของจังหวัดบุรีรัมย์นั้น จะมุ่งเน้นให้สอดคล้องกับทิศทางของยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อให้จังหวัดบุรีรัมย์เป็นศูนย์กลางท่องเที่ยวอารยธรรมขอมและกีฬามาตรฐานโลก เป็นศูนย์กลางการพัฒนาเศรษฐกิจ ภายใต้พื้นฐานของการผลิตสินค้าด้านการเกษตร และอาหารปลอดภัยมาตรฐานสากล ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ดีมีสุข มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ดังนั้นเพื่อให้การพัฒนากำลังแรงงานของจังหวัดบุรีรัมย์ตามอำนาจหน้าที่ของคณะอนุกรรมการ กพรปจ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และกำลังแรงงานมีสมรรถนะสอดคล้องกับการจ้างงาน จึงต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนกำลังแรงงานไปพร้อมๆกัน รองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต